สบายดีทุกคน สบายดีจักซ่อง สบายดี finland คลิปนี้ข้อยจะมาเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวยุโรปในยุคโควิด สิบเก้า เนาะทุกคน จะมาเล่าประสบการณ์แต่ละประเทศที่ข้อยได้ไปพบเจอสิ่งที่มันตลก หรือว่าซีเรียส หรือว่า รอดตายเนาะทุกคน มาสู่ฟังเนาะ อ่า ตอนนี้ขอขอเว้าตอนนี้ก่อน ก็คือพวกข้อยเดินทางมากับบิ๊กไบค์เนาะทุกคน ก็คือ อ่า ระยะทางจาก finland ไปฮอดสเปนก็คือ สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร ก็คือพวกข้อยใช้เวลาเพียงแต่สองอาทิตย์เนาะทุกคน เพราะว่าจะบ่มีโอกาสแวะเที่ยวหลาย เพราะว่าเวลามันสั้นเนาะ ตอนนี้พวกข้อยก็อยู่ในอ่า ชายแดนของ อิตาลีกับฝรั่งเศสนะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นอิตาลีนี่ เบิ่งหนทางที่พวกข้อยพากันขับมา ขึ้นเขาลงห้วยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบ ตาม ขับเลาะมาตามตีนภูตีนผานี่แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวข้อยจะพาไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะทุกคน ฟากนี้เป็นประเทศอิตาลีไปแล้ว เดี๋ยวจะเบิ่งฟากนั้นฝรั่งเศสเนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย ผู้คนที่มาฮอดนี่ก็จะพากัน หยุดรถแล้วก็ถ่ายรูปนี่ อันนี้ก็คือป้ายหลักชายแดนของฝรั่งเศสกับอิตาลี อันนี้ก็คือเป็นป้ายหรือว่าสัญลักษณ์ ของแต่ละ ประเทศหรือว่าของแต่ละกลุ่มที่เดินทางมาฮอดจุดๆนี้เขาจะจะติดไว้เพื่อเป็นที่ระลึก นี่เลย อันนี้ก็คือฝรั่งเศสนะทุกคน เดี๋ยวพวกข้อยก็จะขับตามเส้นทางเลาะลง ไปลงภู โอเคทุกคน เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะทุกคน อ่า คือว่าข้อยหรือว่าพวกข้อยเนาะเดินทางมาแต่ จาก ประเทศ finland เนาะทุกคน จุดหมายปลายทางก็คือสเปน และระยะเวลาก็เพียงแต่สองอาทิตย์เนาะทุกคน แต่ว่า อ่า มันจะมีแปดประเทศเนาะที่พวกเราเดินทางผ่านเนาะ เดี๋ยวข้อยจะมาเล่าประสบการณ์แต่ละ ประเทศ ที่มันตลกตลกสู่ฟังเนาะ โอเคทุกคน ไปประเทศแรกกันเลยก็คือ พวกข้อยเดินทางจาก finland มานั่งเรือมาฮอดอิ อ่า อิหยังเกาะเยอรมัน เยอรมนีเนาะ ก็คือนั่งเรือมาฮอด เยอรมนีนี่ก็จะบ่เช็กหยังหลายบ่ได้ค่อยเช็กพาสปอร์ตบ่ได้ค่อยเอ่อกวดโคโรนาพาสปอร์ต อ่า มีแต่เข้าร้านอาหารหรือว่าเข้าช็อปก็ใส่หน้ากากปกติเนาะ ก็คือบ่มีหยังหลาย ก็บ่มีหยังตลกหลายก็คือว่าเป็นอิหยังที่โอเคอยู่เนาะ ก็คือไปต่อประเทศที่สองเนาะ ประเทศที่สองนี่ก็คือเช็กเกีย ประเทศเช็กเกียนี่ก็คืออ่าจะเช็ก เช็กโคโรนาพาสปอร์ตเนาะ ทุกคนต้องมีเนาะ ถ้าบ่มีก็คือเขาเจ้าอาจจะบ่ให้เอ่อ เข้าพักที่โรงแรมหรือว่าจะบ่ให้เราสั่งอาหาร บ่ให้เราออเดอร์อาหารจากร้านเขาเจ้า เพราะว่าก่อนจะสั่งอาหารเขาเจ้าจะถามหาโคโรนาพาสปอร์ตเนาะทุกคน ยุคนี้ยากหลายโคโรนาพาสปอร์ตแล้วก็โชว์ให้อ่าคนที่รับออเดอร์อาหารเบิ่งเขาเจ้าก็จะเบิ่งแล้วก็เออโอเคเฮามีจั่งซี้นะเขาเจ้าก็จะเฮ็ดอาหารมาให้เรากินเบิ่งทุกคนงามหลาย ก็คือนั่งรถมาแบบชิลๆกันเลย แล้วก็อ่าประเทศต่อไปนะทุกคนประเทศที่สามสโลวาเนีย สโลวาเนียนี่เป็นประเทศอิหยังที่พีคหลายทุกคน เป็นประเทศที่พีคที่พวกข้อยเกือบบ่ได้กินข้าว <laughs> เพราะว่าอ่าเดินทางกันไปฮอดเมืองใดสักแห่งนี่แหละเนาะทุกคนก็คือว่าอ่าหิวข้าวแล้วก็พากัน เออเลาะๆไปฮอดเมืองหนึ่งเลาะๆเบิ่งว่าเออร้านอาหารบ่อนนั้นมันเปิดจั่งซี้เหลียวไปเห็นร้านแบบคล้ายๆกับเป็นอาหารฟาสต์ฟูดจั่งซี้นะทุกคนข้อยก็ไปสั่ง พากันจอดรถเข้าไปแล้วก็ไปสั่ง เขาเจ้าก็กวดได้ร้านน้อยๆดอก แต่ว่าก็กวด กวดทุกอย่าง ถามโคโรนาพาสปอร์ตแล้วก็เอาอ่าเอากระดาษ เอาเจียมาให้เรากรอกกรอกอ่ากรอกเอกสารกรอกอิหยังประจำตัวเราว่าสิไปทุกคนมาให้เรากรอก หลังจากนั้นก็จั่งอ่าให้เราสั่งอาหาร หลังจากที่กรอกแล้วก็ไปสั่งอาหาร สั่งอาหารข้อยนั้นเป็นคนที่กินบ่หลายเนาะทุกคน สั่งมาอ่ามีแต่ไก่ ไก่ทอดสี่ตอนสี่ตอน ก็ความคิดก็คิดว่ามันต้องมีสลัดหรือว่าเฟรนช์ฟรายแล้วก็อั่นซอสมักเล่นติดมานำเนาะ มันก็ต้องมีเสิร์ฟมากับอาหารอยู่แล้วแม่นบ่เนาะถ้าบ้านเราหรือว่าหลายๆประเทศ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นเนาะทุกคน พวกข้อยไปนำกันสามคนก็สั่งได้อาหารมาผู้ละอันข้อยได้สี่ตอน แล้วก็อันอีกคนหนึ่งอันได้อัน <laughs> ได้กะไก่มากะหนึ่ง คิดว่ามันต้องมีเฟรนช์ฟรายหรือว่าอันนั้นเสิร์ฟมานำจั่งซี้นะ แต่ว่าบ่แม่นเนาะทุกคน อ่า เขาเจ้าบอกว่าถ้าอยากได้เราต้องสั่งพิเศษอีก ต้องได้สั่งเฟรนช์ฟรายพิเศษ และคันอยากได้ซอสมักเล่นนั่นนะทุกคน ก็ต้องได้จ่ายอีกประมาณ <laughs> หนึ่งยูโรสองยูโรนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เป็นอิหยังที่ตลกขนาดเลย พวกข้อยงงขนาดเลย แต่ก็โชคดีพวกเราก็ยังได้กินข้าว ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ตลกหลายนะทุกคน อันนี้คือประเทศสโลวาเนียเนาะ ต่อไปก็คืออิตาลีเนาะทุกคน อิตาลีนี่เป็นอิหยังที่พีคหลายเนาะ ก็คือเขาเจ้ามีวัฒนธรรมการกินที่แปลก ก็คืออาหารมื้อหนึ่งเขาเจ้ากินอาหารแลงจั่งซี้นะ เขาเจ้าจะกินหลาย กินแล้วอันเจ้าของร้านนั่นน่ะ เห็นข้อยว่าข้อยจ่อย แล้วเขาเจ้าหั้นสั่งอาหาร ข้อยก็สั่งอาหารจานเดียวแหละ แต่ว่าเสิร์ฟ เสิร์ฟมาทำอิฐนี่ต้องเป็นสตาร์ทเนาะทุกคน อันมาก่อนแล้วก็มาอีท และจานที่สามจั่งแม่นจานอาหาร อ่า ที่ข้อยสั่งมา ข้อยหั้นจะว่าอิ่มแล้วแต่จานแรกละ แล้วก็มีอีกจานที่สี่ที่ห้า ที่ห้าน่าจะเป็นของหวานเนาะทุกคน โอ้ เขาเจ้ากินแบบ คือว่านั่นแหละเขาเจ้าเฮ็ดเวียกหนัก เขาเจ้าก็ต้องอยากกินแบบกินให้มันอิ่มให้มันร่างกายแข็งแรงเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่าทางด่วนเนาะทุกคน ทางด่วนแพง แพงหลายทุกคนข้อยคิดว่าประมาณ สองพัน บาทนี่แหละคิดว่านะ สองพัน บาทวะซาวปลายเอโรนะ ลืมแล้วว่าเท่าใดแต่ว่าจ่ายไปซาวปลายเอโรค่าทางด่วน แพงหลาย เพราะว่าอันข้อยก็บ่รู้เนาะบางประเทศมันก็บ่ได้หลายนะมันคิดว่าพวกเราขี่ไกลติบ่ก็สิประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้ ตกไปซาวปลายเอโรทางด่วนของประเทศอิตาลีเนาะทุกคนอ่าต่อไปเนาะทุกคนก็คือเป็นประเทศโมนาโค โมนาโคนี้เป็นประเทศที่มีอ่ามีแต่คนรวยอยู่ว่าซั่นไป ก็คือประเทศนี้พวกข้อยก็บ่ได้นอน มีแต่ขี่กายเนาะ ขี่กายก็คือเป็นประเทศที่สวยงามอุดมมั่งมี ประเทศที่น้อยๆแต่ว่ามีแต่คนรวยอยู่ โอเค ประเทศนี้ก็คือจะบ่มีหยังหลายเนาะ ต่อไปก็คือจะเป็นอ่าฝรั่งเศสเนาะทุกคน ฝรั่งเศสนี่ก็เช็กคือกันโคโรนาพาสปอร์ต แล้วก็อ่าแต่ว่าฝรั่งเศสนี้สะดวกสบายคิดว่าอ่าพวกข้อยไปนอนอยู่โรงแรมอ่าแคชเชียร์ว่าหรือว่าอันนั้นน่ะเขาเจ้าแบบโรงแรมพัดบ่มีอาหารจั่งซี้นะทุกคน เขาจะมาแบบให้พวกข้อยออเดอร์อาหารทางออนไลน์กันเองเลย แล้วก็แล้วก็สั่งอาหารไทยมากินแบบ แบบจุใจไปเลยคือบ้านเราเลยทุกคน เจ๋งดี อันนี้ก็เป็นอิหยังที่น่าประทับใจเนาะคน ต่อไปก็คืออันโดรา ประเทศอันโดราเนาะทุกคน ก็คือเป็นประเทศที่อยู่อ่าอยู่ตีนภูทุกคน ก็คือภูอะนะมันจะเกื้อนลงมาใส่อยู่แล้ว เกื้อนลงมาทับหัว ก็คือเขาเจ้าจะเฮ็ดมีก้อนมีอ่ามีเหล็กมารัด มารัดไว้ขี้หินตกลงมามันก็มาใส่อ่าตะนางเหล็กหั้นน่ะ มันก็จะบ่นะแต่ว่าคิดไปในอนาคตมันก็ต้องบ่บ่อันนั้นแน่นอน เดี๋ยวข้อยจะขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะทุกคน ขี้หินอะเกลื่อนลงมาเบิดแล้ว ในอนาคตนี้บ่แน่นอนเลยเขาคิดว่าบ้านเรือนของเขาสำหรับประเทศสเปนก็คืออ่าบ่มีหยังหลายนะทุกคนงาม ผู้คนก็อ่านิสัยดีเดะ อัธยาศัยดี แล้วก็อาหารก็แซ่บจั่งซี้นะทุกคน ก็ข้อยมักหลายก็คืออ่าข้าวผัดสเปนเนาะทุกคน ข้าวผัดสเปนเป็นอิหยังที่ข้อยมักหลายแซ่บ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอบใจสำหรับการติดตามรับชมอ่าเดี๋ยวข้อยจะมาเล่า อันนี้ก็คือภูเขาที่เราเห็นนี่นะทุกคน ระหว่างทางสุดทางที่เราขับมานะทุกคน เขาเจ้าก็คือบ่ได้ปล่อยให้มันทิ่มเสียอหย่างใดเขาเจ้าเลี้ยงงัว เห็นหลักบ่นี่หลัก เขาเจ้าก็จะมีลวดกันลวดไฟฟ้าอหย่างก็บ่ฮู้เนาะทุกคนนี่ เขาเจ้าเลี้ยงงัวเนาะเว้าสู่ฟัง <laughs> ย้านย้านว่า เออ มีแต่ภูเขาหัวโล้น นี่สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอบใจสำหรับการติดตามรับชมมาแต่ต้นจนจบรับฟังและก็ให้กำลังใจกันมาตลอด บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปต่อไป ระยะทาง สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร ก็จบลงภายในสองอาทิตย์ โอเคทุกคน บ๊ายบาย